สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ น้องพอแล้วก็ลิชชี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะวันนี้นะคะ เจนนี่พาเพื่อนๆมาที่จังหวัดตราดนะคะ มาที่โรงแรมนี้เลยค่ะ De Veranio นะคะ ที่นี่เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างคะ รู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะ ห้องเจนนี่นะคะที่เจนนี่ได้เลือกพักวันนี้นะคะ เป็นห้องอะไรนะป๊าป๊าวิลล่าการ์เด้นวิวนะคะ อันนี้เป็นวิลล่าการ์เด้นวิวนี่เลย ที่นี่นะคะจุดเด่นก็คือว่าใกล้ทะเล เห็นไหมคะใกล้ทะเลมาก แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีความเป็นส่วนตัวมาก แล้วก็ห้องพักนะคะแต่งสไตล์โมเดิร์นเป็นสไตล์ที่แบบว่าเพื่อนๆน่าจะชื่นชอบมาก และที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงหมานะคะ ที่นี่เขาต้อนรับหมาได้ด้วย นี่เห็นไหมคะเจ้าลิชี่นี่นะคะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ในห้องที่เจนนี่จองไว้คือวิลล่าการ์เด้นนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอโซฟานะคะเจอโซฟาแล้วก็เจอเตียงนอนค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นทีวี แล้วด้านหลังนี้ค่ะ อุ้ยน้องพอแอบอยู่น้องพอแอบอยู่มีใครเห็นบ้าง นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนที่แบบว่าเพื่อนๆสามารถนั่งรับประทานอาหารหรือว่าทำงานได้ แต่กิ๊บเก๋กว่านั้นคือ ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นนะคะ ของในตู้เย็นทุกอย่างสามารถทานได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีกระเป๋าน้อยให้เรา กระเป๋าน้อยนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่เพื่อนๆเอาไว้สำหรับเวลาลงไปที่สระว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าเขาจะมีผ้าขนหนูให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ต่อไปเป็นห้องอะไรน้องพอ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำในส่วนที่เป็นของวิลล่าการ์เด้นวิวนะคะ ก็จะมีที่เป็นโซนอาบน้ำนะคะ แล้วก็โซนของอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ชักโครกใช่ไหมส่วนของโซนของชักโครกนะคะ ที่นี่นะคะเพื่อนๆนะคะก็ ไม่ต้องเอาแชมพู ยาสระผม แล้วก็โลชั่นมานะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีทุกอย่างเต็มไว้ให้พร้อม แม้กระทั่งหมวกคลุมอาบน้ำนะคะ แล้วก็ยาสีฟันแปรงสีฟันเพื่อนๆก็มีให้นะคะ ที่นี่เอ้ยขอโทษค่ะที่นี่ก็มีให้กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ข้างล่างรกนิดนึงนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนที่เป็นของเซฟนะคะ แล้วก็ที่นี่นอกจากจะมีตู้เสื้อผ้าแล้ว แล้วก็จะมีโซนที่ตักของแล้วยังมีนี่ด้วย ตากผ้าสามารถตากผ้าข้างหน้าได้นะคะ ลิชชี่กับน้องพ่อซนกันมากเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะของที่นี่นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะตอนนี้เจนนี่มาในเดือนของพฤศจิกายนเขามีโปรโมชั่นด้วยค่ะ โปรโมชั่นก็คือว่ามาพักที่นี่นะคะเขาให้เป็นเครดิตใช่ไหมป๊าป๊าเครดิตนี่คือยังไง เราสามารถซื้อของหมายถึงว่าไม่ใช่สิสั่งอาหารครบ 1,000 บาทเขาก็จะตัดในเครดิตของเราไปเลยเนาะวันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็ขออนุญาตรีวิวห้องประมาณนี้ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบ แล้วก็ติดตามเจนนี่แล้วก็ให้กำลังใจน้องพอกับลิชชี่นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวพาน้องพอไปว่ายน้ำต่อเดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำกันนะคะ นี่จะเป็นยังไงพอ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ เราอยู่ที่ทะเล
อ่า
อย่างแรก ตรงนู้นตรงนู้นป๊าป้าดูตรงนู้น
โอ้สวยมากเลย
ตรงนู้นคืออะไรอะทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิเอาเป็นหาดบานชื่นตรงนั้นน่ะ
หาดบานชื่อคือเป็นหาดแบบว่าอิสระแบบว่าไม่ได้มีเป็นของรีสอร์ทใช่ไหมโอ้มีหน้าหรอคนเยอะมากเลยแปลว่าตรงนี้จะต้องมีแบบว่าเป็นเตีย
เออ น่าจะ
งผ้าใบเนาะแต่ว
อ่ะแม่เอาหมาไปว่ายน้ำไป่
าตอนนี้คือเราอะอยู่ที่โรงแรมแล้วโรงแรมอะก็ใกล้กับหาดบานชื่นมาก ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะ private เนาะ
เออ
เพื่อนถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากใส่บิกินี่ก็คือสามารถมาได้เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะ
เออ
private สุดๆเพราะดูสิอย่างเนี้ยไปถึงนู่นไกลนะเขามองไม่เห็นเรานะ ที่นี่นะคะก็เขาก็จะมีนี่ให้ มีผ้าใบให้อะค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้เนาะแล้วก็มีเก้าอี้แล้วมีโต๊ะวางให้ พี่ชี่มาเที่ยวทะเล เวลาเย็นน้ำ <laughs> ทะเลก็คือจะค่อยๆเนาะลดลงแล้ว ตอนที่เรามาถึงตอนแรกๆค่ะช่วงบ่ายกว่าๆน้ำยังขึ้นข้างบนเลย สูงมากมันเป็นช่วงน้ำขึ้นใช่ไหมคะตอนนี้ช่วงน้ำลงแล้ว ลิชชี่นี่ครั้งแรกของการมาทะเลเลยนะคะ ก็ทางเราก็เลยไม่รู้ว่า น้องหมาจะลงได้ไหมก็เลยไปซื้อชูชีพมาให้น้องหมา วันนั้นนะเตรียมชูชีพที่เราซื้อที่ไหนในเพจปะ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าคลื่น เฮ้ยลิชชี่กินน้ำ
เค็มมาลูก
ลิชชี่กินน้ำทะเลอ่ะ ชี่ไม่มีกลัวจ้า เติมให้เติมให้ ลิชชี่เขาก็กำลังปรับตัวอยู่นะ เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นทะเลเขาก็ค่อนข้างจะกลัวทะเลอ่ะกลัวมากด้วยกลัวแบบยืนแข็งเลยอ่ะเกิดมาไม่เคยเจอคลื่นคลื่นมันจะมีเสียงแล้วก็มีน้ำกระทบเข้ามาลิชชี่ก็ยืนตัวแข็งไม่ไปไหนฉันรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นมันคืออะไรมันคืออะไร
อืม <laughs>
วันนี้ลิชชี่น่ามองมากนะ มาเล่นน้ำด้วยกันแล้วน้องพอ มาแล้วพี่พอ ให้เวลาน้องแป๊บนึงน้องยังกลัวอยู่
น้องไม่เคยมาทะเลก่อนเนาะ
น้องไม่เคยมานี่ครั้งแรกของพี่เลย
แล้วใครเจ้าของไทยที่
ใครอะก็เราเป็นเจ้าของเขาไง
เดี๋ยวช่วยแม่เอง
พอถ่ายรูปกันเดี๋ยวก่อน ถ่ายรูป วันนี้นะคะเจนนี่ก็ได้สั่งอาหารมาทานที่โรงแรมนะคะ เมนูแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดมันกุ้งนะคะ เสิร์ฟพร้อมไข่ดาวแล้วก็เนื้อทอดนะคะ เมนูที่2นะคะก็จะเป็น ปูนิ่มทอดกระเทียม เมนูที่3ก็จะเป็นต้มยำรวมมิตรค่ะ นะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งค่ะที่น้องพอเขา request เลย เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ มันคืออะไร เมนูที่3นะคะ อันนี้น่าทาน เอ้ยไม่ใช่สิ เมนูที่เท่าไหร่นะ4ปีกไก่ทอดค่ะ เดี๋ยวเจนนี่ขออนุญาตเพื่อนๆไปทานก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง น้องพอกินต่อเลยลูก
อันนี้พ่อเอ๋ มารับหน้าที่เป็นคนพาทุกๆคนมาดูอาหารเช้านะครับสำหรับวันนี้อาหารเช้าเรามีอะไรบ้าง จานแรกก็คือ ขนงปลาเค็มครับกับทอดมันปลาขนงนี่อร่อยมากพ่อเอ๋ลองทานแล้วนะครับ แล้วเราก็ move กันมาในส่วนของสลัด สลัดนี่มีให้เลือกอยู่หลายหลายชนิดเหมือนกัน อันนี้เป็นขนมปัง ชุบไข่ทอดนะครับ แล้วเราก็กลับมาดูโอ้เนี่ยอันนี้ไข่ดาว แล้วก็จะมีแฮมกับไส้กรอกนะฮะ น้องพอชอบมากไส้กรอกอันนี้ แล้วก็เดินย้อนกลับมาอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะมี โอเคหมูเป็นหมูปิ้งกับเบคอนนะครับ หมูปิ้งอันนี้เดี๋ยวพ่อเอ๋มาเอา แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวต้มครับ มีข้าวต้มกุ้งกับข้าวต้มขาว แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องชงกาแฟนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกาแฟหลายหลายชนิดมาก แล้วก็มีโกโก้ด้วย มีทั้งช็อต1ถึง2ช็อต เดี๋ยวเราย้ายกลับมาดู station สุดท้ายมีผลไม้นิดนึง น่าทานเหมือนกัน แล้วก็มีขนมปังเอาไปปิ้งกันนะครับ และสุดท้ายก็จะมีซีเรียลสำหรับเด็กๆ แล้วก็น้ำส้มและน้ำเปล่า
นี่นะครับพาย
ลิชชี่กำลังเดินเล่นครับ
ไม่ใช่กำลังยังไม่อยากกลับครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป check out กันนะคะ
ไปเช็คเอาท์ครับ
ใช่ ซึ่งตอนนี้คนก็เริ่มทยอย check out กันแล้วแหละ ลิชชี่นำทีมเลยนะ วันนี้ลิชชี่นำทีมไป check out ใช่ไหมครับ
โอ้โหท้องฟ้าสวยงามมาก
ใช่ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำทะเลอ่ะสวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานน้ำยังไม่ใสเท่ากับวันนี้ วันนี้รู้สึกว่าน้ำใสกว่าก็เลยคิดวันนี้ไม่มีฝนแต่แดดจ้า ที่นี่เขามีจัดแบบตอนลอยกระทงด้วยนะแต่เราไม่ได้มา
มีงานจัดลอยกระทงใช่ไหมงานปีใหม่สงกรานต์อะไรพวกนี้ก็ต้องมี
ใช่เนี่ยใช่ ใช่ใช่ช่วงเทศกาลมาที่นี่กันได้เลยอ่ะ ไปไปพอเข้าข้างในเลยข้างในไม่ร้อน